นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ผมก็มา เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เรามาดูงาน โยนโคลนกันครับ นี่ก็เป็นบ่อเก่านะครับ ของเทศบาลหรือเปล่านะครับเขต ตะเซนะครับ บ่อยี่สิบเอ็ดไร่นะครับอ่างเก็บน้ำเก่าครับ อันนี้ก็ รถก็มีสองคันนะครับ Kobelco นะครับ เอส เค สองร้อยนะครับ รุ่นแปดนะครับ Super XM นะครับแล้วก็ Mark สิบ นะครับรุ่นสิบนะครับ อ่าอีกสองคันนะครับก็อยู่ที่สระ ใหม่นะครับที่ค้างอยู่มั้งครับ ที่ผมบอกนะครับ อ่านี่ก็กำลังเก็บ รายละเอียดแล้วนะครับเหลือนิดหน่อยนะครับเหลือระดับกับทำขั้นนะครับ ที่ตรงนู้นก็มี เคสสามสองศูนย์ จี ซี นะครับ Next Gen นะครับแล้วก็ Kobelco นะครับ เอส เค สองร้อยรุ่นหกนะครับ ซุปเปอร์นะครับบูมยาวนะครับ อันนี้ก็กำลัง โยน โคลนก่อนนะครับขี้เลนี่แหละเขาเรียกนะครับ แล้วก็ ต้องจะขุดลงไปอีกเม็ดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องโยนโคลนให้มาอยู่ริม ฝั่งก่อนนะครับริมขั้นก่อนนะครับ เพื่อจะได้โยนออกจากบ่อนะครับ โอ้ อันนี้ก็งานก็ ถือว่าเร็วอยู่นะครับ สองคันครับก็คืบหน้าไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ผมว่าถ้าจะดีก็ถ้ามีโอ้แทรกเตอร์นะครับ ช่วยดันน่าจะเร็วกว่านี้อีกครับผมว่านะครับ ไม่ต้องซื้อของตัวใหญ่ก็ได้ครับซื้อแค่ตัวเล็กก็พอได้อยู่นะครับดันแค่ดันขี้โคลนครับคงจะไม่ หนักเท่าไหร่นะครับ ใส่ตีนเป็ดนะครับ ดันสบายครับ รวดเดียวรวดเดียวเลยนะครับถึงฝั่งเลย อันนี้ผมผมก็อยู่ทางฝั่งของอรุ่นแปดนะครับเดี๋ยวเราจะไปอยู่ทางฝั่งรุ่นสิบบ้างครับเดี๋ยวนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆอ่างครับ โอ้ ฝั่งนู้นก็ยกไปนะครับขั้นครับ ที่เป็นสีเหลืองๆนะครับก็เป็นขั้นที่สองครับ ของอ่างครับ ตรงนั้นก็จะไม่โยนนะครับดินครับ อันนี้ก็เริ่มฝนตกนะครับก็เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะครับของการ ทำงานนะครับ จะลง ผมจะลงไปในบ่อโอ้ก็ไม่สะดวกครับกลัว ติดนะครับกลัวสกปรกครับ ไม่ไหวครับโคลนนี้ครับ อืม โอ้ อันนี้ก็ทำงานชิวๆนะครับ รถก็ไม่ได้อ่า รวดเร็วอะไรครับ พอพอได้ครับทำงาน อืม โอ้ จัดเต็มอุ้งนะครับอืมดูครับ อืม โอ้ เหนียวจริงๆครับ อืม โอ้ ฝั่งนู้นก็เป็น รุ่นสิบนะครับเป็นพ่อครับขับ นี่ก็เป็นลูกนะครับรุ่นแปดนะครับขับอยู่นะครับ นี่ก็เป็นทีมงานทรัพย์ธนกิจนะครับ แกก็ส่วนมากก็จะได้งานสไตล์ ขุดสระนะครับ ลอกคลองแบบนี้นะครับ แต่ว่างานทั่วไปก็รับเหมือนกันนะครับ ขุดร่องอะไรครับทำหมดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะไปเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ มุมบ้างครับ ไปฝั่งทาง รุ่นสิบนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ทางฝั่งของอ่า Mark สิบนะครับ แต่ว่ามันจะ ไกลหน่อยนะครับ พอดีว่ารถอยู่กลางบ่อนะครับจะลงไปไม่ได้นะครับ จะให้ exclusive วันนี้นะครับ ดูครับโอ้ เปียกทั้งนั้นนะครับโคลนนะครับ เดินก็ ดูเลยนะครับโคลนนะครับผมว่านี่ติดล่มเลยนะครับ ก็เลยต้องซูมนะครับเข้าไปนะครับถ้าภาพจะไม่ สวยเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แกอยู่ฝั่ง ติด ขั้นนี้ครับเดี๋ยวจะมาถ่ายครับให้ Exclusive วันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็ สบายสบายเหมือนกันนะครับ ขับนะครับ ฝั่งพ่อนะครับ ขับแบบทนุถนอมนะครับรถนะครับ เดี๋ยวนี้ก็รุ่นสิบก็ไม่มีดอกเลยครับ ถ้าออกรถนะครับ ค่าผ่อนนะครับไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ที่ต้องขุดลงไปนะครับเม็ดหนึ่งครับก็จะประมาณนี้ครับเรียบที่ขุดออกไปเลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้านู้นก็ยังไม่เสร็จอีกนะครับ ต้องจัดระเบียบก่อนนะครับ นี่ก็ตัก มาเป็นขั้นๆก่อนนะครับอันนี้ครับ จนสุดนะครับ ต้องเอาออกที่เลนก่อนตรงนี้นะครับถึงจะตักทีนึงได้นะครับทำเป็นขั้นนะครับ โอ้เสียดายครับ ถ้าลงไปได้นะครับโอ้ น่าจะสวยกว่านี้นะครับภาพนะครับ ฝั่งพ่อก็จะขุดลงไปนะครับ ถือว่ายังเหนียวอยู่นะครับด้านล่างครับ ดินนะครับ มุงกีก็หนึ่งคิวนะครับ Mark สิบนะครับ ส่วนรุ่นรุ่นแปดนะครับก็จะประมาณ ศูนย์จุดเก้า ได้นะครับ ครับบุงกีอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ แล้วก็ขี้เลนที่ ที่ขุดออกไปครับก็จะทิ้งด้านข้างแบบนี้นะครับนี่ครับ ริม อ่างเก็บน้ำเลยครับจะมีหมดเลยนะครับด้านข้างครับขี้โคลนครับฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะครับ พอดีว่าเจ้าของเขาอนุญาตนะครับให้ทิ้งได้นะครับเจ้าของที่ เจ้าของสวนนะครับที่ติดกับอ่างเก็บน้ำนะครับ คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เสียงเครื่อง น่าจะได้ยินหรือเปล่าครับในวิดีโอนี้ครับอืมโอ้อยู่ไกลเกินนะครับอรรถรสในการรับชมก็น่าจะโอ้ไม่สนุกนะครับ เสียงครับไม่กระหึ่มเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับอ๋อก็ ต้องขอจบการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ้ วันนี้ว่าจะลงไปในบ่อไม่ได้ครับก็เลยถ่ายให้ดูเป็นอ่า อ่า